นี่เป็นแววอย่างนี้นะเพื่อนๆ เห็นยัง มาวักนี่หนึ่งรอนสองรอนนี่ตูดแหลมเลยเนี่ย ตูดทางว่างนี่เลยเนี่ย ตูดแหลมมองยากเลย ต้องแวะ ดูกะลาโอ้โหแม่พลาดเลยเนี่ย หนังหลุดเลยพลาดอ่ะ ค่อยๆครับ นึกว่าไม่ใช้ไม่ได้เหรอ ข้างบนด้วยอะ ลมแรงด้วย นี่ ได้ รอนสีชมพูเลย สองรอน นี่เมื่อกี้ มีดแงะหน่อยซึมเลยไหม แค่โดนนิดเดียวนะ ถ้าโดนจังๆก็ไม่ต้องเลยครับ จุดนี้อ่อนแน่